ครับก็วันนี้จะมาเสนอนะครับโปรแกรมนะครับGSM Unlock Special นะครับในหมวดของ หัวข้อ iPhone นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะสามารถนะครับ ทำหลายๆอย่างนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับจะมาดูขั้นตอนนะครับในการ เอา iCloud ออกนะครับ เครื่องนี้นะครับ เป็น iPhone 4 ธรรมดา นะครับ เราก็ไปดูที่นะครับมี iCloud นะครับมี iCloud อยู่นะครับ ถ้าเราไม่รู้รหัสนะครับเราก็เอาออกไม่ได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็ นะครับไปเช็คดูนะครับ ในตัวนี้นะครับ เช็คดูที่ตรงนี้นะครับว่า เครื่องติด iCloud หรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการนะครับ เอา IMEI นะครับไปกรอก เอา IMEI ตัวนี้ไปกรอกนะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์ นะครับ สถานะเครื่องนะครับIMEI นะครับเครื่องติด iCloud อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องติด iCloud อยู่นะครับเราตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เรากลับมาที่หน้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ เครื่องนะครับโดยตัวเครื่องนะครับ เราจะทำการกด iCloud นะครับ ปัจจัยหลักนะครับเราต้องเข้าไปดูที่ตัวนี้ก่อนครับ ถ้าเครื่องทำการนะครับ เช็คแล้วนะครับว่าเครื่องเป็นกรีนนะครับเราจะสามารถต่อ นะครับต่อ Wi-Fi หรือใส่ซิมได้นะครับแต่ถ้าขึ้นว่าเป็นแบ็คลิสต์นะครับ ห้ามนะครับห้าม ในการต่อ Wi-Fi หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเพราะจะทำให้ตัวเครื่องนะครับถูก erase โดย เจ้าของนั้นๆนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับแสดงว่า นะครับเครื่อง อาจจะมีการตั้ง push mail นะครับ เราก็ ไปดูในส่วนของ iCloud นะครับ นะครับ เราก็ลองสั่งนะครับ reset Gmail ดูนะครับถ้าเครื่องตั้งทุกเมลไว้นะครับมันก็จะ มาเด้งนะครับ ครับ ตัวนี้เครื่องนะครับตัวที่สาธิตนะครับจะเป็นเครื่องนะครับตัว green นะครับไม่ได้แบ็คลิสต์นะครับเราทำการนะครับ เปิด Wi-Fi นะครับทำการเปิด Wi-Fi ได้นะครับ จากนั้นนะครับเรารู้รหัสอยู่แล้วนะครับถ้าเรารู้รหัสอยู่แล้วเราก็ลองกรอกดูได้นะครับ แต่ย้ำนะครับเครื่องต้องเป็นเครื่องกรีนนะครับเครื่องไม่ได้แจ้งหายนะครับลองสั่งนะครับเรารีเซ็ต นะครับ นะครับลองสั่งนะครับ ลองสั่งนะครับลองสั่งรีเซ็ตดู นะครับเครื่องก็ จะถามว่าเราจะตอบคำถาม หรือรับเป็นอีเมลนะครับเราก็นะครับไปกดที่คำว่ารับเป็นอีเมลนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูว่า นะครับมี message นะครับ เข้ามาที่ตัวเครื่องตัวนี้หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับ เนี่ยครับ นะครับ แค่นี้เองครับแล้วก็ เราก็รีบนะครับรีบ เข้าไปนะครับเปลี่ยนรหัส นะครับเนี่ย มาแล้วนะครับแล้วเราก็ นะครับ ทำการนะครับเปลี่ยนรหัส นะครับแล้วเราก็นะครับกด next ครับตอนนี้ครับเครื่องก็ นะครับได้ทำการเปลี่ยนรหัสแล้วนะครับ จะทำยังไงต่อนะครับเราก็ ไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเด้งอยู่ปล่อยมันไปก่อนนะครับแต่ตัวเครื่องยังติด iCloud อยู่นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ นะครับแล้วก็ใส่ password นะครับ password ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ นะครับเราก็เข้าไปใน iCloud ของเขาได้แล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัว My Friend iPhone นะครับ นะครับเราก็ไปดูที่ตัวนะครับ All Device ตัวนี้นะครับ เราก็มาดูการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะสังเกตนะครับว่า เรานะครับ sign out ออกไม่ได้นะครับ เราต้องทำการนะครับ ทำการปิดเครื่องนะครับปิดการเชื่อมต่อก่อน นะครับ ปิดการเชื่อมต่อก่อนเพราะว่าถ้าเปิด Wi-Fi นะครับตัวนี้มันจะไม่ให้เรา ใส่เอาออกนะครับ นะครับคราวนี้เราลองมาใส่อีกทีก็ได้ครับ นะครับตัวเครื่องต้องทำการปิดก่อนนะครับปิดการเชื่อมต่อ นะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ แนะนำให้กด F5 ก็ได้นะครับ F5 รัวๆนะครับเราก็ไปสั่งนะครับสั่งนะครับ sign out นะครับ remove for account ออกนะครับ นะครับ จะถามว่า remove ออกไหมเราก็ remove ออกนะครับแค่นี้เองนะครับ เครื่องก็จะไม่ติด iCloud นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา IMEI นะครับ มาเช็คอีกที นะครับแล้วก็เอา IMEI มาเช็คอีกทีนะครับ นะครับเอา IMEI มาเช็คอีกที นะครับ iCloud ก็เป็น นะครับ off แล้วนะครับ แค่นั้นเองครับในตัวเครื่องตรงนี้ก็นะครับ สั่ง restore ได้เลย หรือจะปิดจากตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะ มันก็จะยังอยู่อย่างนี้นะครับเราสั่ง restore เครื่องไปได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวการติด iCloud เพราะว่า iCloud เป็น off แล้ว นะครับ ขอบคุณมากครับ